ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะพูดถึงความฝันเรื่อง ฝันเห็นพระภิกษุมรณภาพนั่นเองนะคะ ชายหญิงท่านใดที่ฝันเห็นพระภิกษุท่านมรณภาพนะคะ บางคนอาจจะนึกกลัว เอ๊ะ เป็นลางไม่ดีหรือเปล่า วันนี้นราวดีมีเรื่องเล่ามีคำตอบมาให้ได้ชมได้ฟังนะคะ ชายหญิงท่านใดที่ได้ฝันแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้คุณจะได้พบเจอคนจำนวนมาก แล้วก็คนจำนวนมากเหล่านี้อาจจะเป็นชาวบ้านชาวช่อง เพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูง มักจะมีคำพูดถากถาง มีคำพูดที่ไม่ค่อยดี พูดกับคุณ บางคนอาจจะโดนใส่ร้ายป้ายสี อาจจะโดน คนอื่นยุแยงตะแคงรั่วให้แตกหักกับคนใกล้ชิดนะคะ ช่วงนี้เพื่อนก็จะกลายเป็นศัตรู ใครที่อิจฉาเราช่วงนี้ เขาก็จะประมาณว่า เหินห่างแล้วก็อิจฉาคุณ ใส่ร้ายคุณ แล้วก็ทำตัวให้คุณรู้สึกแปลกๆ ทำตัวให้คุณอึดอัดนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติของคนทั่วไป ให้ดำเนินชีวิตไปอย่างปกติของตัวเองไปก็แล้วกันนะคะ ส่วนความรักคนโสดช่วงนี้ยังมีแฟนไม่ได้แน่นอนเลยนะคะ ช่วงนี้เอาแน่เอานอนกับใครไม่ได้ คลองโสดดีที่สุด อย่าเพิ่งคบใคร อย่าเพิ่งให้ใจใครไปเต็มร้อยนะคะ เพราะว่าข้อเสียจะมีมากกว่าข้อดีนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ช่วงนี้ให้พาครอบครัวมันทำบุญ ช่วงนี้พยายามพาครอบครัวรีแลกซ์หน่อยนะคะ ให้พาครอบครัวไปเที่ยว ให้พาครอบครัว เปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ได้นะคะ ส่วนใครที่ไม่มีเวลาก็พยายามหากิจกรรมร่วมกันนะคะ เพราะว่า ใครที่ฝันแบบนี้สถานการณ์ในครอบครัวค่อนข้างที่จะอึมครึมนะคะ ส่วนการงานช่วงนี้ใครที่ทำธุรกิจอะไรอาจจะสะดุดนิดนึงนะคะ ให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ การเงินไม่สู้จะดีนักนะคะ ชายหญิงท่านใดที่ฝันแบบนี้ การเงินถือว่าถึงขั้นติดขัด แล้วก็ใครที่ทำเรื่องกู้ยืม ใครที่ทำเรื่องกู้หนี้ยืมสินกับธุรกรรมธนาคารหรือว่า ทำเรื่องเกี่ยวกับการเงินช่วงนี้อาจจะมีปัญหาติดขัดเล็กน้อยนะคะ ขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้ก่อน รับรองจะถือว่าหลังจากช่วงนี้ดวงของคุณก็อาจจะโลดแล่นเลยนะคะ ส่วนตัวเลขนำโชคเกี่ยวกับความฝันนี้ ข้อหวยจะชอบนะคะ ถ้าเกิดใครฝันเห็นพระภิกษุมรณภาพ เพราะว่า เรื่องอื่นๆอาจจะไม่สู้ดีนะ แต่ถ้าเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับความฝันแบบนี้ถือว่าเด็ดพอสมควรเลยนะคะ ตัวเลขนำโชคนั่นก็คือเลข 9 เลข 0 แล้วก็เลข 8 นะคะ เลข 9 เลข 0 แล้วก็เลข 8 89 890 ก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวเลขเด่นชัดก็คือเลข 9 เลข 0 แล้วก็เลข 8 ถ้าท่านใดที่ฝันแบบนี้แล้วรู้สึกไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ทำบุญใส่บาตร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ